แผงไฟกระพริบบอกว่าไส้กรองน้ำหมดอายุแล้วเราก็จะเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็เปิดฝานี้ก่อน ไม่ได้ถอดมัน หลังจากที่ถอดแล้วก็จะมีเสียงเตือน เราก็เอาแผงวงจรออก ปึ๊บ ถอดปลั๊กออกได้นะฮะ ระวังน้ำพุ่งนะเราจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการช่วย งัดนะครับ ดึงออก จะแน่นเพราะว่าไม่ได้ถอดมานาน แล้วก็ลงซิงค์ หมุนแหวน ใช้นิ้วชี้ กดตรงนี้นะฮะตรงเขี้ยวเนี่ยแล้วก็นิ้วโป้งดันขึ้น นะครับ ได้มานี่ก็ไส้กรองเก่าเนาะ ระหว่างที่หมุนก็ลักษณะดึงไปด้วย หมุนไปด้วยดึงไปด้วย ตากไว้ ก็ ล้างทำความสะอาดได้นะครับ เช็ดแห้งได้นะ ไม่อยากรอล้างมันแห้ง ครับประมาณนี้เลย ถ้าไม่รีบก็รอตากแห้งหน่อยก็ได้ ต่อมาเป็นไส้กรองอันใหม่นะครับ ตอนต่อไปเลยแกะมาใช้ ถุงไม่ทิ้งนะครับ คู่มือถ้าไม่แม่นก็สามารถ ดูคู่มือได้ นะเขาจะบอกวิธีเลยว่า จะต่อยังไงประกอบยังไงนะครับ นะเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็อ่านคู่มือได้นะครับ ใส่กรอง ใส่กรองเก่า นะครับการใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามีไส้กรองน้ำเป็นตัวกรองเชื้อโรคแทนไตของเรา ให้อีกระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็พออันนี้รู้สึกว่ากรองได้ 5,000 ลิตรใช่ไหมกรองได้ 5,000 ลิตร กรองได้ 5,000 ลิตรผมหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกลิตรละประมาณบาทเศษๆ ซึ่งมันก็ยังประหยัดกว่าซื้อน้ำเองนะครับ นี่ก็มาประกอบได้เลย เราสามารถตรวจดูเซ็นเซอร์ได้ว่าสกปรกไหมของผมยังขาวสะอาดอยู่ ถ้ามันขึ้นสนิมหรือว่ามีรอยดำๆก็แปรงสีฟันมาขัดๆได้นะครับของผมยังดูสะอาดอยู่ ก็ใส่ไปเลยกดปึ๊บกดเข้ามานะมันมีรูระบายอากาศออกมาปึ๊บนะแล้วหมุน เมื่อกี้หมุนซ้ายคลายอันนี้หมุนขวาแน่น ปั๊บ ดูเขี้ยวให้ตรง เขี้ยวนี้ จะตรงกับตรงนี้ นะดูให้ตรง แล้วก็กดลงไป กดลงไปแล้ว แหวนครอบ หมุนไหนหมุนทางไหน ขวาโอเค หมุนเรื่อยๆแล้วก็กึก หมุนจนสุด กึกแล้วนะ หมุนจนล็อกจนมันล็อกอะ รูเล็กเสียบรูเล็กรูใหญ่เสียบรูเล็กรูใหญ่ เล็กเสียบเล็กใหญ่เสียบใหญ่ ให้สุด มันมีขีดสุดของมันนะขีดเสียบให้สุด ในกล่องมีแถมอันนี้ด้วยนะครับในกล่อง เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบไฟปั๊บ นะ แล้วก็ครอบ ปึ๊บ ให้ตรงล็อก นะที่ร้องเนี่ยเพราะว่า มันยังไม่ได้ใส่ฝา นะเดี๋ยวพอใส่ฝาแล้วมาดูแผงวงจร ว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ นี่ฝาปิดสนิทนะแผงวงจรก็จะคำนวณว่าโอเคมีคุณภาพในการกรองน้ำได้ 100% นะครับ ผมใช้ โฟมที่ได้มา เป็นฐานรองแล้วก็ ถุงที่บอกว่าอย่าทิ้งนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เครื่องกรองน้ำผมเนี่ยอยู่ใน ห้องครัวก็ครอบไว้เพื่อป้องกัน กันน้ำมัน อีกเรื่องหนึ่งหลังจาก เปลี่ยนไส้กรองใหม่ๆนะครับแล้วก็เรา เปิดน้ำในครั้งแรกเนี่ยมันจะมีผงคาร์บอน ออกมาด้วย ซึ่งผงคาร์บอนนี้เป็นผงที่ไม่อันตรายนะก็ถ้าใคร กินคาร์บอนเพื่ออะไรช่วย เรื่องท้องเสียช่วยกำจัดพิษคาร์บอนเดียวกัน ผมไม่เคลมแน่ว่าเป็นคาร์บอนเดียวกันไหมนะครับก็ถ้าเพื่อความชัวร์ก็จะเปิดน้ำทิ้งไว้20 นาที10 นาทีก็ได้ นะครับประมาณ10 นาทีอันนี้ก็รอน้ำออกมา นี่เห็นไหม สีดำนี่เป็นคาร์บอน โอ้ยเข้มข้นเลยนะเข้มข้นเลย นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีก็จะน้ำใสแล้ว นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมขอบคุณมากครับ